เย้
แสนดี Update ค่ะพี่แก้ม เดือนกุมภาพันธ์ <laughs> เย่มาอัปเดตกันดีกว่าค่ะวิพอจะอัปเดตทีก็ส่งส่งอยู่นั่นแหละ พอคนจะถ่ายก็ส่งส่งอยู่นั่นแหละ
ใน
โอเค
จ้า
ก็คือเราจะเริ่มต้นค่ะเดือนนี้ก็คือวันพฤหัสบดีที่หนึ่งก็คือไม่มีอะไรลง
อ่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวนะ
คือบอกเลยว่า กุมภาพันธ์เนี่ยพี่แก้ม นอกจากที่เดือนเนี่ยจะมีวันที่น้อยกว่าคนอื่นแล้ว
น้อยแล้วอืม
การอัปเดตเนี่ยก็ยังน้อยกว่าชาวบ้านเขาอีกด้วยแต่เรามีเหตุผลเรามีเหตุผลค่ะ
ใช่ค่ะ ถั่วต้ม
ก็เป็นวันศุกร์ที่สองค่ะพี่แก้ม
จ้ะ
<laughs> อ่ะเป็นลงอะไรคะ
พี่วาคารักหนูได้ไหม
อีพีเก้าใช่ค่ะ
อีพีเก้า
แล้วก็วันเสาร์ค่ะวุ่นเรื่องวายจิมมี่ซี อี พีสอง
อีพีสอง
แล้วต่อไปค่ะวันจันทร์ ก็คือ
เอ็ม วี
เอ็ม วี ช่วงเอเชีย
ช่วงเอเชียอืม
ใช่ อันนี้แบบว่าเราก็ตั้งใจอยู่แล้วอยากทำมาก
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วผลตอบรับดีด้วยนะช่วงอะ
ดีมาก
จริง แล้วก็ค่ะ <laughs> ไปเร็วมากเพราะว่ามันโล่ง มันโล่งมันไม่มีอะไร
<laughs> มันโล่งจริงๆทุกคน
<laughs> แล้วก็ข้ามไปอีกทีพุธอะ
พุธเชอรี่เมจิก
พุธที่เจ็ด
อี พี แปดเราไม่ได้มีปัญหาอะไรใช่ไหม
แป ดใช่
อี พี แปด
มีปัญหา อี พี ล่าสุดที่ถ่ายเนี่ยค่ะเดี๋ยวไปละ
เฮ้ยมันมีด้วยนี่ อีพีใช
อ๋อเออมันมี
่
อี พี ไหนไม่รู้จำไม่ได้มี
อ๋อนานไปแล้วแน่เลย
มีอี พี หนึ่งที่เสียงเสียงมีปัญหาใช่
เอ
แต่นัดจำไม่ได้ว่า
อใช่
อี พี ไหน
ถูกต้องค่ะ
น้องให้อ้อนไปหาเอง
อืม <laughs> เยอะเลยค่ะตอนนี้สมองไม่ไปแล้วค่ะ
<laughs> โยนไปเลย คนตัด คนตัดไปหาเอง <laughs> สมองไม่ไปแล้วตอนนี้นะคะ แล้วก็
ต่อไป วันศุกร์ที่เก้าค่ะ
ใช่
พี่วาก็รักหนูได้ไหม
อีพีสิบตอนจบจ้ะ
อีพีสิบ เออใช่ดูเดือดเหมือนกันค่ะอี
ตอนจบแล้ว ใช
พีนี้
่โอ้ย อี พี สิบมีคนบอกด้วยนะว่าอะไรนะ แต่ว่า อี พี เนี้ยรู้สึกว่าช่องเรา react แรงเกินไปนะ
จริงเหรอ
อะไรอย่างงี้ใช่ เห็นมีคนนึงคอมเมนต์
ไอ้นี่ส่วนน้อยหรือเปล่า
มีคนเดียวคนเดียวเห็นด้วยหมด
อ๋อ <laughs> อุ้ยขอโทษ <laughs> พี่ไม่เมพี่อ่านไม่เจอไงพี่ไปเจอแต่คนเห็นด้วยกับเรา
ใช่ ไม่แล้วหนู หนูก็เลยอยากจะฝากบอกถึงเขานิดนึง ไม่มีโอกาสเลยฝากบอกถึงเขานิดนึงว่า
อ๋อ
ถ้าพิมพ์อย่างเงี้ยเหมือนไม่ได้ดูมาทุกตอนที่เรา react เลย อี พีสิบเนี่ยพูดน้อยมาก
อ๋อ เออเออเออ
ไปไปพูดตอน recap ที่แบบว่าก็อธิบายใช่ไหมในส่วนของเราว่ามันคืออะไรอะไรอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมหนูนั่งดูไปพร้อมกับทุกคนอีกรอบนึงตอนต้นน่ะอ้าสักพัก
อ่ะฮะ ค่ะ
แล้วก็ แต่ถ้าตอน recap แบบพูด แล้วก็พูดตามความจริง
อืม
ซึ่งใครรับได้ก็รับ
อ่าอ่า
แล้วก็เตือนแล้วว่าถ้ารับไม่ได้ก็ออก
อืมอืมอืม
<laughs> อันอันนี้บอกไว้ก่อน
ไม่ใช่เราเตือนอย่างเดียวนะพี่เห็นแฟนคลับมาเตือนให้ด้วยอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่พี่เห็นประมาณว่าอ่าเขาเขา react เขา recap ตามความเป็นจริงถ้าใครไม่อยากดูก็ไม่ต้องมาดู
เออขอบคุณ
มีคนพูดแบบนี้ด้วยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณขอบคุณแต่อันนี้มันคือแบบว่าความรู้สึกเราจริงๆว่าถ้าทนกับ recap ที่แบบว่าติไม่ได้อะก็อย่าดูเลย
อืม
ถ้าแบบต้องชมอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมใช่ค่ะ
เออเพราะเราก็แบ่งแบบเป็นช่วงให้แล้วว่าจะชมจะไม่ชมจะอะไรยังไงแบบนี้
มันคือการ react อะทุกคน
ไม่ หนูว่ามัน
แล้วมันก็คือการ recap
ใช่แล้วมันก็แบบว่า
อืม มันมันธรรมชาติมากมัน
คือ ต้องถูกใจทุกอย่างเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
มันไม่ได้
มันไม่ได้มันไม่ได้เพราะฉะนั้นก็คือแบบว่า
มันไม่ได้
จะบอกว่าปฏิกิริยาเราอะไม่ได้แรงเลย
อืมใช่ค่ะ
คือหนูว่าแบบว่าธรรมดามากใน inner ในการดูในอะไรแล้วเวลาพูดอะไรอย่างเงี้ยก็เฉยมาก
ใช่เนาะ
ยิ่งถ้าบอกว่า react แรงอ่ะ อี พี สิบอ่ะ แทบจะเงียบเยอะที่สุดแล้วอืม
เงียบเนาะอืมอันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณ
ใช่แต่ถ้าอันไหนแรงจริงก็จะใส่ตืดไปให้เหมือนเซ็นเซอร์เสียงพี่
ในการรับชม เอาจริงเหรอ <laughs> นี่ เห็นไหมพี่บางทีพี่อัดไปแล้วพี่ไม่ได้ไปดูของพี่เลยนะ
ใช่หรืออันไหนหนู recap พูดแบบว่าเออแรงไปเดี๋ยวน้องตัดต่อก็ตืดมาให้เองแหละเออ
อ่าเห็นไหมคะมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ
ใช
ทุก่ทุกเรื่องค่ะทุกคนถ้าเป็นแฟนคลับช่องเราจริงๆก็จะรู้ว่า
อืม ไม่ใช่แค่เรื่องนี้จ้ะ
ช่องเรา ถูกต้องใช่ค่ะ
ใช่แล้วไม่ใช่แค่หญิงหญิงจ้ะชายชายก็มีที่พูดเขาก็ด่าเราเหมือนกันว่าทำไมทำไมแบบว่าอย่างงั้นทำไมทำเป็นง่วงทำไมอย่างนั้นอย่างนี้
หมดอ่ะ เออ <laughs>
เราก็พูดตามความจริงว่ามันยืดมันเบื่อ
อืม
เออเป็นปกติ
ก็มัน มันคือความจริงแหละช่องเราอ่ะ
ใช่
เออมันจะให้มานั่งใส่หน้ากากมันมันยากอ่ะ
ใช่
พี่ทำไม่ได้
เพราะทุกวันนี้คือใส่หน้ากากเข้าหากันก็เหนื่อยแล้วไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้
อ่ะ เออใช่
พี่แก้มก็เออออกับหนูอีก
เออ
ไม่ใช่
เฮ้ยเหนื่อยจังเลยอ่ะอืม
อันนี้หลอกหลอกหยอกหยอกโอเคแล้วก็วันที่สิบค่ะพี่แก้ม
วุ่นเรื่องวายค่ะ My hand แล้ว
My hand hand my
ก็ hand my
ใช่ก็คือแบบมีคนขอทั้ง my hand hand my หนูก็งงว่าฉันต้องคู่ไหนฉันหนูก็
เออเออเออมันคู่เดียวกันนี่ใช่ไหม
ใส่ใช่ใส่ชื่อไปแบบนั้นมันเหมือนแค่สลับโทไงทุกคน
อ๋อมีความน่ารัก
แต่หลักๆอ่ะหนูพิมพ์หนูให้อ้อนหา my hand
อ่ะฮะ
อืมแต่ว่าพอดูเลื่อนแท็กไปเรื่อยๆมันก็คงปนๆละมั้งทุกคนเนาะ
มันปนแหละมันแยกแยะไม่ได้อะเนาะ
TikTok มันแยกกันไม่ได้เหรอ TikTok มันก็แท็กมั่วไปแหละอะไรอย่างเงี้ยพี่แก้มเคยไหมคะเวลาบางครั้งเราดูของคู่นี้อยู่
อืมใช่ ดูอันนี้แต่ว่าไปออกอันไหนก็ไม่รู้อ่ะชอบเอาแท็กคนอื่นไปเกี่ยวข้องอ่ะ
ใช่ใช่
เออ ไม่ใช่เฉพาะ TikTok นะ
ถูกแอคเหรอ
อ่าเอาแล้วพี่ก็เห็นบ่อยอย่างอย่างตัวอย่างเอ็กอย่างเงี้ย
ถูก เออ
เขาพูดถึงแท็กนี้กันอยู่โอ้โหแท็กอื่นเข้ามาเกี่ยว
มา
<laughs> เออ
อันนี้จริงอันนี้จริง
ไม่เป็นไรอันนี้ก็คือแล้วแต่คน
อันนี้แซว
เขาก็ต้องการแสงเฮ้ย
ใช่ ไม่เลยคือแสงพวกนั้นนะคือช่องเราไงเราใส่แท็กหมดเลย
เออเราใส่ไง
อันนี้หยอกอีกอันนี้ไม่ได้ใส่ เราเนี่ยนะ
เอ้ ย
ไม่แต่ที่หนูเห็นบ่อยคืออะไรรู้ป่ะจะเป็นแบบ feel เหมือนภาพแบบภาพโป๊โป๊อะใน X อะ
อ่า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 
แล้วก็ใส่แท็กมาเพื่อฉันกูจะเลื่อนดูแล้วทำไมกูต้องมาดูนมมึง
เออ
เข้าใจ feel ว่า
เข้าใจเข้าใจ
วันนี้เหนื่อยจังเลยอะต่อค่ะ
ใช
อี พีสิบเอ็ดเอ้ยไม่ใช่ต่อ
่ <laughs> วันที่สิบเอ็ด
วันที่สิบเอ็ดค่ะ
ช่วงเอเชีย
อี พี หนึ่งแล้ว
อี พีหนึ่งมาแล้วจ้า
คนดูเยอะมาก อี พี นี้อะ
ตอนนี้ก็หมื่นกว่าแล้วนะ
ถึงหมื่นหนูตกใจเลยอะ
เออ พี่ก็ตกใจขนาด แต่เรามาเร็วเนาะ
ไม่เร็ว
มาช้าเหรอ
มาช้าค่ะไม่เร็วไม่เร็ว
เนี่ย ก็ผลตอบรับดีอ่ะ
คือช่วงเนี่ยบอกไว้ก่อนเลยว่าหนึ่งคือเราถ่ายแล้วมันต้องมีการซอยเนาะเพราะมันได้แค่หกสิบค่ะ
เออเออเออระบายหน่อย
และ บอกเลยว่าเราอะอัดอะเร็วตัดก็
ใช่
ตัดหนูว่าถือว่าเร็วนะ
เร็ว
<laughs> แต่ปลดบล็อกอะนาน
นานมากเลยทุกคนช่วยแบบว่าทำเอ่อคอมเมนต์ให้กระจายถึงคนปลดบล็อกหน่อย
คือ วี ที วี อ่ะเราพูดมาแต่ไหนแต่ไรแล้วว่า วี ที วี เขาเป็นพวกแบบปลดบล็อกนานเราเลยพูดตรงๆไม่ค่อยอยากทำอะไรที่เกี่ยวกับ วี ที วี
เออแล้วพอ ด้วยความที่มันเป็นกระแสดีแบบนี้แล้วเขาปลดบล็อกช้าอย่างเงี้ย
เพราะมันนาน ช้า
คือจะ
เราก็ช้า
เออมันทำให้เราช้าแล้วมันทำให้แบบว่าแฟนคลับก็ว่าอ้าวป่านนี้ยังไม่มาอีกเหรอ
ใช่
อี พี สอง อี พี สามยังไม่มาเหรอคะ
ใช่
react เสร็จไปตั้งแต่อะไรนะ
เออเป็นอาทิตย์เป็นชาติอ่ะเออ
ชาติที่แล้วเนาะ
ยังไม่ปลดให้หนูเลยค่ะพี
อัน่นี้จริงนะของช่วงเอเชียพี่ยอมรับเลยว่าเราทำเร็ว
อืม
เราทำทุกอย่างเร็วมาก
ใช่
อันไหนที่เราช้าเราก็บอกว่าเราช้า
ใช่
อันไหนที่เร็วเราบอกว่าเร็วแต่มันมาค้างปลดบล็อกอ่ะดูดิ
ใช่ ใช่ใช่
ค้างเป็นอาทิตย์อ่ะทุกคน
เป็นอาทิตย์อ่ะอันนี้คือ อี พี หนึ่งนะบ่นแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
อีพีหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปบ่น อี พีต่อไปเนี่ยโมโหอยู่อืม
เดี๋ยวบ่นอีกเดี๋ยวบ่นอีก แล้วก็ข้ามไปค่ะพี่แก้มอังคาร
อังคารก็เป็น Cherry Magic อีพี
ใช่
เก้าเก้าเก้า
ใช่โอ๊ยวันที่สิบที่จริงอันเนี้ยต้องลงวันที่สิบสอง
เฮ้ยใช่ใช่ใช่
แต่ว่าสิบสองอ่ะ
เราเดินทางไป เราเดินทางสิบสองใช่ไหม
ใช่ บุรีรัมย์ใช่เราเดิน
บุรีรัมย์อืม
ก็คือเป็นวันเกิดนัทเองค่ะ
ใช่ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
หนูย้อนกลับมาเพราะว่า Day Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to Nat
to me ที่ย้อนกลับมาเพราะอะไรรู้ไหมอยากพูดเรื่องหนึ่ง
อืมอืม
พี่แก้มเป็นคนที่ให้ของขวัญคนแรกค่ะ แต่ย้อนมาแค่นี้แหละตรงวันพี่แก้มให้ของขวัญคนแรกเลย
ตรงวันไงตรงวันไง อืมคนที่ยังไม่ให้เตรียมตัวนะคะ
นี่ happy มาก เป็นของขวัญที่ชอบที่สุดบอกบอกแค่นี้เป็นของขวัญที่ชอบที่สุดบอกแค่นี้ เออมาพร้อมซองสีแดง
เออ โอเคออนขึ้นตรงสีแดงเลย
เออ เดี๋ยวหนูต้องไปถ่ายมาด้วยนะ
อืมอืมอืม
เออชอบมากชอบมาก
โอเค
แล้วก็สิบสามก็คือเราคือมันต้องลงสิบสองค่ะแต่ว่าเราเดินทางอะไร
อ๋อเพราะเรามาถ่ายตั้งแต่วันที่
ใช่วันอาทิตย์
เออเห็นไหมทุกคน
ใช่ใช่
หอบสังขาร
แล้ว หอบสังขารมา
หอบสังขารมาทำไม
ให้น้องตัดเรียบร้อย
เออคิดดูสิ
ใช่ ใช่
ขยันขนาดไหนอ่ะ
สุด
อืม
สุดมาก
เดี๋ยวมีอีกมีอีกไป
ใช่ค่ะแล้วก็สิบสี่สิบห้าสิบหกว่างเลยค่ะทุกคน
ยาวเลยค่ะติดงาน
มันมีเหตุผลใช่พี่แก้มเราอยู่บุรีรัมย์และทำงานแบบเจอแฟนคลับด้วยนะ
อืม ใช่ เออใช่
ใช่ไหมแต่ไม่ได้อาจจะไม่ได้เจอที่บุรีรัมย์แต่หมายถึงว่าเวลาเราไปทำงานเราเจอแฟนคลับด้วยนะ
เดี๋ยวนะ เจอที่ เจอที่สกลนคร
ล่าสุดเลยปะ สกล
น้องเข้ามาทักเลยค่ะขอบคุณนะคะที่จำได
แต่จำพี่ไม่ได้ไม่ทักพี่เลย
้ ไม่ใส่แมสไงอืมคนที่ชอบเสนอหน้าอย่างพี่มันก็จะมีหน้าหน้าออกอย่างนี้
ไม่แต่น้องต้องมาตอบก่อนว่าที่มั่นใจเนี่ยเป็นเพราะเสียงประกาศจากพี่หรือเปล่าที่หนูประกาศเนี่ย
เออเออ
ไม่แล้วพี่แก้มรู้ react พี่แก้มไหม คือ
ไม่รู้
จะมีพี่ดิวใช่ไหมพี่ดิวก็ส่งไมค์มาให้หนูแล้วก็กระซิบว่าฝากช่อง YouTube แล้วสิฝากช่อง YouTube
อ่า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 
หนูก็อ่ะฝากช่องแสนดีมีสุข Channel ด้วยนะคะ
อ่า
เป็นพี่ดิวก็กระซิบหนูช่องอะไรช่องอะไรเป็นช่อง reaction ค่ะแล้วพี่แก้มอะยืนอยู่พี่แก้มทำอย่างเงี้ย
อ่า
เรียกพี่แก้มเป็นอย่างนี้เลยเหมือนเหมือนอายแล้วอยากมุด
จริงเหรอ
เหมือนอยากมุดดินอะ
เอาพี่ไม่รู้จริงๆนะเออ
จริงหนู แล้วหนูอ๋อหนูพูดคำว่าพิธีกรก็คือแล้วพี่แก้มก็อย่างนี้
อ่ะ
อย่างนี้แล้วหนูก็เลยไม่พูด
ใช่ก็มันคนละงานไงทุกคนแล้วเราก็แบบว่าไม่แต่ไม่ใช่เฉพาะนัดนะตอนอยู่ศรีสะเกษ
อ๋อเหรอ
เออพี่ก็เหมือนกันน้องน้องมาจากน้องมัธยมมาลงทะเบียน
เออ
พี่บอกว่าหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยค่ะทุกคนเปิด YouTube อย่างนี้เลยของพี่แล้วก็พิมพ์คำว่าช่องแสนดีมีสุข Channel จริงๆแต่ไม่มีคนหยิบโทรศัพท์เลยอะ
จริงเหรอ มีสุข Channel ไม่ทุกคนที่ที่เราอาจจะเขินเพราะว่าอะไรรู้ไหมเราอะไปทำงานแล้วมันเหมือนจะเป็นองค์กรเป็น
งานอื่น เออใช่
ภาคส่วนรัฐอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
พี่เราก็เลยเขินกันแต่บางคำความมั่นหน้าของเราก็มีกระซิบผ่านไปบ้างแต่ตอนนั้นพูดอะจบงานแล้วผู้ยงผู้ใหญ่ทยอยออกหมดแล้วไง
แฝงแฝงไป ใช่ ใช่ถูกต้องค่ะ อ่า อืมใช่ของพี่นี่ตอนลงทะเบียนเลย
ใส่ไหมปะ
ไม่ไม่ไม่ใช้ปากเสียงอันแรงกล้าของพี่นี่แหละ
โอเค เออ แล้วน้องก็คือเดินผ่านอะไรวะช่องอะไรวะ
เอออะไรวะไม่ได้อืมแต่น้องที่สกลนครได้ยินจากเสียงประกาศก่อนหรือเปล่าแล้วค่อยแบบว่ามาทักหรือว่าเห็นปุ๊บ
เออ ใช่ต้อง มาตอบหน่อยมาตอบหน่อย
จำได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาคอมเมนต์
เออ ไม่น้องน้องจำไม่ได้เลยเพราะน้องบอกพิมพ์ใช่ป่ะพิมพ์ต้องถึงขั้น
หน่อย น้องบอกว่าน้องอะเห็นหน้าพี่เสร็จแล้วน้องต้องไป
search หา เออ
search ใน YouTube ว่าหน้าพี่กับหน้าใน YouTube อะหน้าเดียวกันหรือเปล่า
ดีนะตรงปก
ดีนะว่าตรงปก เดี๋ยวต้องให้น้องบอกว่าตรงปกไหมดีกว่า
ถ้าไม่ตรงปกก็จะดูไม่ออกหรอก
อืมใช่อ๋อแสดงว่าตรงปกโอเคค่ะผ่านค่ะ
เออ อืม ตรงปกตรงปก อืมนั่นแหละทุกคนคือมันก็ช้าไปเลยเพราะว่าเราต้องทำงานสองอาทิตย์อะ
ใช่ค่ะทุกคน
คือเหนื่อยมากก็เลยแบบอ่ะไม่ได้ลงนะคะแต่ช่วงระหว่างเนี้ยก็คือตัด
ใช่
ตัดเออตัด อี พี สองอยู่คือถ่าย
อ่า
อี พี สองไปแล้วแต่ช่วงระยะเวลาเนี้ยที่จริงหนูน่าจะตัดเสร็จสักพักเออเสร็จแล้วนะ
ที่จริงเสร็จตั้งนานแล้ว เออ
รอปลดอีกนั่นแหละ
อี พี สองเสร็จตั้งนานแล้วรอปลดเราถึงบุรีรัมย์แล้วนะยังบอกว่ายังไม่ได้ปลดเลยเนี่ย
ใช่ ใช่
อืม
อ่าแล้วก็ค่ะพี่แก้มวัน
เสาร์ที่สิบเจ็ดบุญเรื่องวายของออฟกันค่ะแล้วก็
เสาร์ ใช่แล้วก็
Behind the Scene
ลา Twilight
Last Twilight
ซึ่งอันเนี้ยมีประเด็นก็คือ Behind the Scene Last Twilight อะค่ะหนูตั้งใจลงไว้วันที่สิบหก
อ่าฮะ
ซึ่งหนูอะตั้งเวลาใน X กับใน Facebook อะ
อ๋อพี่จำได้แล้ว
ใช่ที่หนูแบบแล้วคือทุกคนมันเหนื่อยมากจริงๆมันเพลียมากจริง
อืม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 ใช่
เรา part นี้นะก็หลุดไปในการที่นัดลืมตั้งเวลา YouTube
อ๋อเออเออ
ใช่แล้วพอลืมตั้งเวลา YouTube เสร็จในใจนะชิบหายแล้วแบบว่า
อืมอืมอืม
แล้วทำไงดีมันปลดไปแล้วแต่บางคนน่ะถ้าเกิดติดตาม X เราหรือว่าใน Facebook เราอ่ะจะได้ดูก่อนเพราะมันจะเป็นแบบไม่เป็นสาธารณะคนที่มีลิงก์อ่ะจะกดเข้าไปดูได้
อ่า อ๋อ
คราวนี้แต่มีคนดูน้อยมาก คือยังต้องรอเผยแพร่อยู่อะว่าถึงถึงจะมาเห็นกันอะไรเงี้ยดูแค่ไม่กี่ไม่กี่คนอะสิบกว่ายี่สิบกว่าเองมั้งอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่ติดตาม X หรือ Facebook เรานะคะ
ค่ะ
ก็จะเห็นอันนี้เป็นครั้งที่สองแล้วที่มีลิงก์หลุดออกไปแล้วก็
เออใช
ไม่ได้ดูก็จะได้ดูก่อนเพื่อน
่ อืมถูกต้องค่ะ
<laughs> แล้วคราวนี้มันไม่ทันแล้วเพราะมันมารู้ตัวมืดมากหนูก็เลยเปลี่ยนมาลงวันเสาร์
เออใช่ใช่พี่ได้ยินแวบ
อืม ใช่ก็บอกอุ้ยลืมตั้งลงเวลาพี่แก้มบอกอ้าวพี่เห็นลงแล้วนี่
ๆเออก็พี่เห็นไงพี่เห็นใน X
ใช่ใช่
อืม
<laughs> สรุปก็คือ YouTube ลืมค่ะ
จ้า
ใช่ค่ะ ออฟกันก็เป็น อี พี สองเหมือนกันมาทำไม่ได้ทำออฟกันทั้งสองปีเนี่ย
อ่า โอ้โห
ใช่ก็เลยเนี่ยกลับมาทำเราก็ทำ YouTube กันนานแล้วเหมือนกันเนาะ
อืมนานแล้วเหมือนกันเนาะ
ใช่ เหนื่อยไหม สิ่งที่เธอทำอยู่ไปต่อค่ะเพี้ยน แล้วก็วันอังคารค่ะพี่แก้ม
โอ้โหเว้นยาวไป
มันปลดบล็อกช้าช่วง
ใช่เนี่ยช่วงเอเชียเนี่ย อี พี สองทำไมปลดบล็อกช้ามากเลยอะทุกคนช่วยถล่มทลายให้หน่อย
เออปลดบล็อกช้าจริงส่งจี้ไปแล้วนะไม่ว่าจะเมลไม่ว่าจะอะไรก็ตามนะยังไม่ปลดสักที
ซึ่ง อี พี สามก็ส่งไปชาตินึงแล้วเหมือนกันเนี่ย
ใช่ก็ยังไม่ปลดนะคะ
ยังไม่ปลดเลยอ่ะ
ทุกวันนี้ อืมแล้วก็วันพฤหัสค่ะพี่แก้ม
อืม มาเชอรี่เมจิก อี พี สิบอ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวก่อน
ค่ะ
มันมีวันที่เราไป react ที่บุรีรัมย์ที่
สิบแปด
ศรีสะเกษ
สิบแปดศรีสะเกษ
ศรีสะเกษคิดดูสิทุกคน
อาทิตย์ที่ ก็คือเนี่ย เรา react วันที่สิบแปดเพื่อที่จะหาคลิปมาลงสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามเนี่ย
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ด
เพื่อทุกคนค่ะ
ูดิ ถูก
แล้วคือช่วงจะไม่ให้หงุดหงิดได้ไงก็ในเมื่อ
ก็ถ่ายตั้งแต่สิบแปดอ่ะ
ใช่
อี พี สามอ่ะ
ใช่
จนป่านนี้อ่ะวันนี้ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดแล้วอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอ้โห
อี พีสามยังไม่ปลดเลย
ทุกคนเกือบเป็นเป็นสิบวันแล้วอ่ะ
ใช่ ยังไม่ปลดเลยค่ะ
คนที่แบบว่าถามเรามาเยอะแยะอ่ะ มาให้กำลังใจเราหน่อยนะคะหรือไม่ก็ให้ทริปตรงในช่องเราเลยค่ะ
ใช่ใช่ใช่ถ้าเกิดว่ากดทิปยากก็โอนนะคะ
อืม โอนเลยค่ะ แต่จากที่แบบว่ามาขอแบบว่ามาขอว่าเมื่อไหร่จะลงอะค่ะขอเป็นกำลังใจก่อนนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะกับพี่แก้มจะไปเปิดบัญชีคู่แบบรวมกันแล้วก็เดี๋ยวขึ้นพร้อมเพย์ตรงข้างบน
เออใช่
ให้ทุกคนนะคะแล้วเดี๋ยวหารครึ่งแบ่งกันไปเลยให้มันจบจบ
อืม น่าจะเราตั้งใจทำมากเลยเนี่ยแต่เขาไม่ปลดบล็อกให้เราคิดเอาเองสิ
ใช่อย่าโทษเราค่ะโทษเขาไม่บอกเลย
ใช่ถูกต้องอันนี้บอกเลย
จบค่ะสรุปหลังจากนี้เขาไม่ปลดเราอีกเลย
จบ เออ
<laughs> โอเคแล้วก็ค่ะ
ติดแฮชแท็กให้สะเทือนไปเลยค่ะอืม
ปลดบล็อกช้า
เออ
แล้วก็ยี่สิบสามค่ะพี่แก้ม
ยี่สิบสามก็จะเป็น Behind the Scene
เชอรี่เมจิก
อี พี หนึ่งถึงหก
เพราะว่า
จุกจุก
มันคลิปมันสั้น
เออ
เพราะว่าคลิปมันสั้นก็เลยรวมไปเลยหนึ่งถึงหก
อืมใช่ค่ะ
อืมนะแล้วก็ค่ะ
อืมวัน
วุ่นเรื่องวาย
วันเสาร์ที่ยี่สิบสี่ใช่ บุญเรื่องวายเจเจฟูไอ
เย่
เอ อืม
ก็คือคู่นี้ก็โดนตกเหมือนกันจากอ๋อ ดี เอฟ เอส ไงคือหนูอะดูไปแล้วซึ่งสนุกมากชอบมากอะไรเงี้ยคนก็แบบอยากให้เรามา
อ่า
react อะไรอย่างเงี้ยแต่แต่นัดว่าน่าจะไม่ได้ใช่สไตล์พี่แก้มพี่แก้มน่าจะกลัวด้วย
อ่า เอาเหรอ
โอ้ที่ที่หนูดูมันมันก็ไม่ได้น่ากลัวมากแต่หนูว่าเป็นสไตล์ที่พี่แก้มน่าจะน่าจะกลัวอยู่แหละไม่น่าจะไอ้นี่อยู่แหละ
อืม อ่า
เออหนูก็เลยแบบเออเราไม่ react ดีกว่าแล้วหนูก็
อ๋อ
จะได้ไม่ต้องทนด้วยก็เลยดูเลย
อ๋ออยากไปดูอืม
ใช่ส่วนพี่แก้มบอกทั้งหมดทั้งมวลไม่ใช่พี่กลัวหรอกก็คือหนูอยากดู
เออ ส่วนที่นัดคุยอยู่พี่ยังนึกภาพไม่ออกเลยว่ามันคือเรื่องอะไร
พี่ที่มันเราดูตัวอย่างปะวะอ๋อพี่แก้มอาจจะไม่เคยดูปะวะ
เออพี่ยังงงอยู่เลยเนี่ย
หรอ
ไม่รู้เหมือนกันช่างมันเถอะไม่เป็นไรถือว่าพี่ความจำสั้น
คน ถือว่านัดขี้ลืม
อืม
จบค่ะ ปวดหัวแล้วเหมือนกันงงค่ะ แล้วก็มาวันนี้ค่ะพี่แก้มยี่สิบเจ็ดก็คือเออยี่สิบห้ายี่สิบหกอะไรเงี้ยเราก็ได้หยุดพักผ่อนเพราะเรากลับมาจากต่างจังหวัดวันที่ยี่สิบสามเนาะยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเราก็จะได้หยุดพักผ่อนนะคะแล้วเราก็เนี่ยมานั่ง
เฮ้ย ใช่ค่ะ
react กันเนี่ยคลิปเนี้ยเนี่ยที่ทุกคนเห็นก็คือทำวันที่ยี่สิบเจ็ด
ใช่ค่ะ
ใส่เสื้ออย่างเงี้ยกันเนี่ยก็คือยี่สิบเจ็ด
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็อ่า react trailer ที่จะลงวันนี้ค่ะ
อ่า
ยี่สิบสามจุดห้า องศาที่โลกเอียงก็คือแบบหลายหลายคนอยากให้ดูมา
อืม ใช่ค่ะ
กรอมิวเลิฟกันก็จัดให้เลย
จัดเลยค่ะแล้วก็มาเปิดดูเยอะๆกันเลยค่ะเย็นนี้
ใช่แล้วเย็ด คลิปคลิปนี้ลงทีหลังเย็นนี้ไม่ได้
อ๋อขอโทษค่ะ เห็นไหมไปแล้วไปแล้ว
เขาใครยังไม่ดูให้ไปดูแล้วกันใครเออ
ใครยังไม่ดูรีบกลับไปดูเลยค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ยี่สิบแปดตอนแรกตั้งใจจะลง
อืม
Cherry Magic
อืม อี พีสิบเอ็ด
อี พีสิบเอ็ด
เอา
ซึ่งพูดเลยว่า
พูดเถอะอืม
ไม่ไม่น่าจะได้ลงเพราะว่าคือนัทกับพี่แก้มมาดูแล้ว
อืม
แล้วก็คือคลิปแบบมันมีปัญหาหลายอย่างทุกคนทั้งไมค์ wireless อะไรที่ใช้กันมาใหม่ใช่ไหมไมค์สายที่ใช้เป็น่ประจำก็พัง
ใช ใช่
ไมค์สายที่ซื้อมาใหม่พอมาเสียบกับกล้องก็อะไรไม่รู้ปัญหาหลายอย่างอะ
อืม
กล้องสองตัวก็ตัวนึงใช้กับอันนี้ได้อันนั้นใช้ไม่ได้อันนั้น
ใช่
จนนัทกับพี่แก้มเหนื่อยและท้อแบบเนี้ยทุกคน
อืมถูกต้องค่ะ ก็เลยเราไม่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 สามารถแบกหน้าตัวเองไปดูซ้ำได้เพราะว่าเราเราเรียวมาก
แต่สนุกมาก
สนุกมาก react ตรงนี้เลยดีไหม
สนุกมาก แล้วเอ้ยจริงๆเราโคตรเสียดายที่ทุกคนไม่เห็นคือเรามันมากอะ
<laughs> ใช่ มันแบบว่าฟินอ่ะมันแบบเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นเป็น
ใช่ฟิน
อี พี ที่แบบโอ้โหพี่ให้ใจไปเลยอ่ะ
จริง
มีล้านดวงให้ล้านดวงเลยอ่ะ อีพีนี้อ่ะ
จริงจริงอันนี้ให้ล้านดวงเลยชอบมากคือฟินมากแต่เราแบบเสียดายมากที่แบบเฮ้ยแล้วนัทคิดถึงขั้นว่าแบบหรือกูต้องหาคนอื่นมา
อืม ค่ะ
react อี พี สิบเอ็ดแทนวะของช่องเราอะไรเงี้ย
อืมอืมอืมใช่
พอนัทกับพี่แก้มก็ไม่ไหวหรอกกับการที่ต้องมานั่งดูซ้ำอะไรเงี้ยก็บอกทุกคนไว้ก่อนก็เลยแบบเออแต่ไม่รู้จะหาใครแล้วอ่ะก็ก็คงอาจจะต้องปล่อยจริงๆอืม
ต้องไปดูซ้ำอืม ใช่ ปล่อยเถอะไม่เป็นไรนะคะทุกคนไหนๆเราก็รอดู
อืม
อี พี Final อี พี ที
อืมทีเดียว
ทีเดียวดีกว่าอืม
เนาะ แล้วค่อยพอเราดู final เสร็จพี่แก้มเราค่อยอาจจะไป recap อี พี
สิบเอ็ดให้ฟังหน่อยเออ
สิบเอ็ดให้ฟังนิดหน่อยอะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะโอเค
ได้จ้ะ ได้จ้ะ
และก็วันนี้ค่ะพี่แก้มที่ลงคลิปนี้ ยี่สิบเก้า
แสนดี Update เดทเดทเดท
ใช่แล้ว เป็นบอกเลยว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่เหนื่อยมากพี่แก้ม
อืมใช่ค่ะทุกคน
เหนื่อยมากทั้งงานที่ต้องไปต่างจังหวัด แล้วก็มาวันนี้ค่ะที่ต้องมาเริ่มต้น
อืม
เพราะว่าไปต่างจังหวัดเราก็ต้องเอาไฟเอาอะไรของเราไปใช่ไหมทุกอ่ย่างต้องมาจัดใหม่ต้องมาอะไรกันใหม่
ใช ค่ะ
โอ้ my god
มันนี่เสียเวลาไปเยอะมาก
เสียเวลาไปเยอะ
เยอะอะทุกคนกว่าจะได้ ไม่ได้กว่าจะได้ก็บ่ายสองบ่าย
อืม อืม
คิดดูแล้วเรานั่งกันทั้งวันอะ
ใช่แล้วบอกเลยว่าผิดแผนด้วยที่จริงวันนี้ต้อง
โอ้ดิ้นรน
react ช่วงด้วยเนาะพี่แก้ม
ใช่
ช่วงที่จริงต้องสี่ใช่ไหมคะพี่แก้ม
อี พี สี่
วันนี้ต้อง react อี พี สี่ แต่เวลามันไม่ได้เลย เราก็เลยแบบอ่ะงั้นไม่ react อี พี สี่ แล้ว เพราะว่าสามแม่งก็ยังไม่ปลดให้กู
ใช่
<laughs> ขึ้นขึ้นแล้ว
มันเลยแบบมีความรู้สึกว่าเอ้า สามยังไม่ได้รีเออมันก็ดีเลยเราอัดไปเร็วก็แค่นั้นแหละ
ก็ดีเลย์อยู่นั่นนะเออ เออ ก็เลยแบบว่าสี่ก็คง delay ด้วย ทั้งจากที่เรา react ช้าด้วย แล้วก็ทั้งจากที่เขาปลดบล็อกด้วยนัดบอกไว้ก่อนเลย
แบบบล็อกใช่ อืมถูกต้อง
อืม นั่นแหละ นะคะทุกคน เดือนนี้เป็นไงบ้างพี่แก้ม
โหดร้าย
อยากเสริมอะไรไหมคนละ พี่แก้มบอก ตอนนี้นะกับพี่แก้มอะในใจคือคิดอะไรไม่ออกแล้ว คือทุกคนการทำแบบเบื้องหลังอย่าท้อมาก
ใช่
แบบในการที่แบบ
เดี๋ยวนะ ทุกคนก็จะบอกว่าพี่อยู่เบื้องหน้าไม่ใช่เหรอคะ
อ๋อ พี่ทำทั้งสอง
<laughs>
<laughs> พี่ทำทั้งสองตำแหน่งเลยค่ะ เบื้องหน้าเบื้องหลัง แล้วในการที่ต้องไปพัดตัดต่ออะไรเงี้ย พี่ก็ไปยุ่งด้วย
อืม พี่เออ
everything jingle bell อืม
พี่แบบอืม
อืม
พูดไม่ออกเลยอ่ะ มันเหมือนแบบว่าตอนนี้หมดแรงทุกคนแบบว่าแบบว่าเศร้าๆมากเลยอ่ะ
มาให้กำลังใจหน่อยขอร้อง
ใช่ขอกำลังใจหน่อยนะ
ทุกคนท้อ เอางี้ เออ หนู หนูไปเห็นไหมนี่พี่แก้ม ถ้าเกิดว่าสามหมื่นนะคะ อันนี้ที่นัดเปรู้มานะ
จริงเหรอ
เป๊ะไม่เป๊ะยังไง ถ้าเหมือนสามหมื่นนะเราจะเปิดแบบสำหรับเปิดแบบทำสมาชิกได้ที่แบบสมาชิกอาจจะได้ดูก่อน หรือว่าได้คนเป็นสมาชิกเท่านั้นถึงจะได้ดูหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่มันต้องยอดวิวต้อง เอ้ย ยอดซับเราต้องถึงสามหมื่นก่อนอะไรเงี้ย ทุกคนช่วยติดตามหน่อยนะ
อ๋อ
นัดก็แบบอยากให้ถึงสามหมื่นเร็วๆเผื่อเราจะได้ทำโปรเจกต์ใหม่ๆเผื่อนะ
เพราะเออดีจังเลยเนาะ เออใช่เผื่อ
เพราะตอนนี้เริ่มท้ออีกแล้ว ตอนแรกอยากทำมาก ตอนนี้นะเริ่มท้อ <laughs> อันนี้พูดตรงๆ ขอกำลังใจ ขอกำลังใจจากทุกคน
อืมขอถ้าแบบว่าครบสามหมื่นเร็วก็อาจจะแบบมีอะไรดีๆอืม
มีอะไรใหม่ๆเออ ให้มาแบบเป็นกำลังใจให้กัน
ให้เป็นกำลังใจให้กับเราเพราะว่าเราจะโหยหาจากที่ไหนไม่ได้เลยนอกจากแฟนคลับช่องเรานี่แหละ
อืม ใช่ ปกติ
พี่ว่าเนาะ
จ้ะ
อืม
กำลังจะพูดแบบปกติเราจะเป็นพลังบวกให้ทุกคนใช่ไหม แต่วันเนี้ยทุกคนมาเป็นพลังบวกให้เราที
ค่ะ
<laughs> ท้อมาก อีกนิดนะกับพี่แก้มจะร้องไห้แล้ว
อืมมาเถอะ
จริง ท้อมาก
ไม่รู้เพราะอะไร
หนู มัน มันอาจจะ มันหลายอย่างอะเนาะมันหลายอย่างทุกคน
อืม
เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะคะ
ใช่ค่ะ
ขอเราไปปรับจูนกับสติก่อน
ใช่ค่ะไปพาคนมา
อืม
subscribe เยอะๆค่ะ
ใช่ใช่อยาก อยากถึงสามหมื่นแล้วก็อยากรู้ว่า เอ้ย ถ้าถึงสามหมื่นแล้วเราเปิดสมาชิกเราจะทำอะไรได้อีกไหม อีกไหม อีกไหมอะไรอย่างเงี้ย
พี่ว่าน่าจะเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดที่จะทำให้เราแบบว่าไปต่อได้แบบช่วยฮีลใจเรา
เนาะ
อืม
เพราะว่าเป้าหมายเราคือหนึ่งเสียหนึ่งเสียนหนึ่งแสนได้ไปญี่ปุ่นค่ะ
อืม
เป้าหมายเราคือหนึ่งแสนได้ไปญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นทุกคนช่วยเราหน่อยนะคะ
ถ้าพี่ถูกหวยก่อนก็ไปก่อนนะคะ
เออถ้าหนูถูกหวยหนูก็ไปก่อนเหมือนกันอืมนะคะ
อืม
โอเคแค่นี้ละกันทุกคนเดือนนี้มันขอโทษด้วยที่ลงคลิปน้อยเพราะมันมีงานอื่นจริงๆ
ใช่ค่ะ
คืองานอื่นก็กินเวลาไปแทบจะครึ่งเดือนแล้วจ้ะ
อืม
อืมไหนจะกลับมาพักผ่อนทำนู่นทำนี่อีก
ใช่
เนาะโอเคค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นนะคะคลิปนี้ค่ะพี่แก้ม
โอเค ห้ามลืมเลยค่ะทุกคน กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งข้างๆให้พวกเราด้วยนะคะ
พูดคุยกันนะคะคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันคลิปนี้นี่อยากขอกำลังใจจากทุกคนจริงๆ
มา
ให้นายกับพี่แก้มเห็นหน่อยว่าทุกคนยัง support เราอยู่เนาะคือแบบว่า
อืม
เออนั่นแหละทุกคนไม่พูดดีกว่าเหนื่อยแล้ว
อ่ะ ไม่พูดเยอะเจ็บคอแล้วค่ะ
เออโอเคไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย